ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็จะมาดูโกดังเหล็กของเราครับว่าทำอะไรครับผมครับหลังจากที่รถตู้ลำโพงระเบียบออกไปแล้วก็ดูโล่งขึ้นครับแต่ยังออกบทครับนู่นอยู่ในหนึ่งคันครับรถบิ๊กกำลังทำให้อยู่นะครับผมครับนี่วันนี้ลูกน้องก็กำลังขึ้นเนี่ยหมวกรถแห่ครับผมครับบนรถแห่ทุกคันครับเราจะทำอยู่ข้างล่างทั้งหมดครับพอทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ยกขึ้นไปข้างบนครับเพื่อความว่องไวในการทำครับเพราะว่าทำบนหัวรถหนึ่งขึ้นลงยากสองครับผมครับโอ้โหพวกรอยเชื่อมเลยครับมันชอบไหลใส่รถครับปกไว้ไงก็ไม่อยู่นะครับพวกรูเชื่อมรูอะไรครับชอบไหลใส่รถใส่กระจกประมาณนี้ครับผมครับแล้วก็ทำการทำข้างล่างครับผมครับอุปกรณ์ที่ขึ้นใช้เครนขึ้นครับนี่เครนก็กำลังยกขึ้นครับผมครับหลังจากที่ไปเที่ยวระเบียบมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ครับเพิ่งเข้าโรงงานครับผมก็จะพามาบุกโกดังเหล็กครับผมครับงานเป็นไงครับงานจะเสร็จไหมครับผมจะเสร็จทันไหมครับ เสร็จทันครับแน่นอนครับ เสร็จทันแน่นอนโอ้โหแต่ละคันรู้สึกว่ามีความกดดันมากเลยครับผมครับระยะเวลาในการทำงานก็ถือว่าน้อยมากครับผมครับทุกคันที่มาเนี่ยผมก็ทำให้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนพร้อมส่งพร้อมออกงานพร้อมดังทุกอย่างก็เป็นเวลาที่กดดันมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับคันนี้ครับก็เป็นรถแห่แมนชัยจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับตัวนี้ขั้นตอนทุกอย่างก็ครบทุกอย่างไม่เป็นตู้หมุนครับผมครับเวทีเปิดข้างถือว่าเสร็จทุกอย่างแล้วครับตู้หมุนหน้าหมุนหลังครับผมครับคันนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ของเรากันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้ครับผมครับนี่ลูกน้องก็กำลังใส่หมวกครับผมครับ หมวกมีหลายแบบครับผมเห็นไหมครับความแตกต่างหมวกตัวนั้นน่ะ หมวกธรรมดาครับลูกค้าได้หมวกธรรมดาทรงธรรมดาจัดไปตามขอครับคันนี้ลูกค้าได้หมวกแต่งก็จัดไปตามคำขอเหมือนกันครับผมเห็นไหมครับการออกแบบการทำอยู่ที่ลูกค้าชอบครับว่าต้องการแบบไหนเราทำให้ครบทุกอย่างครับผมครับ ฝั่งนี้ก็กำลังไล่ขึ้นโครงอยู่นะครับผมครับคันนี้ก็เป็นรถแห่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมร้อยเอ็ดก็มีรถแห่เพิ่มเติมเป็นหนึ่งคันแล้วครับแต่คันนี้ถือว่าจัดเต็มมากครับผมครับคันนี้ผมตั้งใจอยากใส่เบสยี่สิบสี่นิ้วเข้าไปครับลองดูกันว่าจะใส่ได้หรือเปล่าสำหรับคันนี้ครับผมโดยขนาดรถที่เล็กแบบนี้ครับผมครับอ่าวันนี้ครับสิบแปดล้อเราก็จะได้ส่งแล้วครับหลังจากที่ทำมานานมากบอกเลยครับสิบแปดล้อเนี่ยคือรถแห่เนี่ยผมไม่เคยทำนานขนาดนี้มาก่อนคันนี้ทำนานมากกว่าเพื่อนครับผมแล้วก็ใช้ต้นทุนที่มหาศาลมากในการทำครับผมครับตอนนี้ช่างฝ้าเราก็มาแล้วครับผมในการติดตั้งครับผมครับช่างฝ้าวันนี้จะเสร็จไหมครับเนี่ย เสร็จครับ เสร็จแบบไหนครับ เสร็จเลย เสร็จเลยอันนี้ก็ช่างฝ้าครับก็เดินทางมาจากบ้านโป่งครับคันนี้โอ้โหครับดูฝ้าครับยาวจากนี้ไปถึงฝั่งโน้นครับถือว่าเยอะมากคันนี้ครับก็เป็นสไตล์แบบสีเทาเรนโบว์ครับตามมาขอลูกค้าไม่กันพวกฝ้าครับอยากได้ฝ้าเอกแบบเอกซาวแล้วก็จัดมาให้ครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับนี่ฝ้าครับข้อดีคืออะไรครับนี่เป็นแผ่นซับเสียงครับผมจะช่วยซับเสียงให้ไม่ก้องครับเวลาขึ้นไปข้างบนครับเราพูดนี่รู้สึกเหนื่อยทีสำหรับฝ้าตัวนี้ครับผมครับแล้วก็คันนี้เรียนอะไรบ้างคันนี้ก็จะครบทุกอย่างแล้วครับในการระบบเสียงแล้วก็เดินระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตู้เบสหน้าแล้วก็ขึ้นแล้วเก็บสายให้แล้วครับผมครับตอนนี้ก็อยู่กับขั้นตอนการยึดติดตู้เสียงกลางครับนี่ตู้เสียงกลางครับนี่ตู้เสียงกลางแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตู้เสียงกลางสายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วรอแต่ ยกขึ้นเฉยๆสำหรับตัวนี้ครับกลางหน้าระบบการออกแบบจะมีการเกาะเพิ่มอีกสองใบครับเพื่อให้เท่ากับกลางหลังสำหรับคันนี้กลางหลังครับแขนได้แปดใบกลางหน้าได้หกใบเวลาแขนบนเวทีเนี่ยมันจะไม่สวยครับเราก็เลยให้ลูกค้าใส่ตัวนี้เพิ่มอีกสองใบครับผมครับจะได้สวยได้ก็เพียงพอสำหรับในการใช้งานจอดเล่นครับผมครับเพราะว่าเสียงกลางเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากครับในการจอดเล่นครับถ้ากลางไม่พออาจจะเอาคนไม่อยู่หรือเอาตัวกินไม่อยู่นั่นเองครับผมครับคันนี้ ก็ใกล้สมบูรณ์แล้วคันนี้เป็นรถแห่ของแท้จากจังหวัดบุรีรัมย์ครับตัวนี้ก็ขัดพื้นลงสีรองพื้นแล้วครับก็เหลือนำเข้าไปในโกดังทำสีของเราครับตอนนี้ช่างก็ลาครับผมครับคือช่างเนี่ยจะมาหนึ่งคันแล้วก็ลาลามาสองวันแล้วก็มาเข้ามาทำต่อครับคันนู้นก็เป็นปิกอัพครับปิกอัพก็กำลังโป๊สีอยู่ครับผมครับคือช่างโป๊เนี่ยเป็นช่างที่หายากมากครับและสำคัญมากครับผมครับนี่เป็นไงครับแผนกเหล็กผมไม่ได้เข้ามามาหนึ่งอาทิตย์เพราะว่าไปอยู่ระเบียบหนึ่งอาทิตย์ไปเป็นคอนวอยระเบียบหนึ่งอาทิตย์โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่สนุกมากครับผมครับโอเคครับประมาณนี้สำหรับแผนกเหล็กครับผมคุณครับผม